สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะขอนำเสนอ แนวคิดและหลักการการทำงานของตัว HARO นะคะ แนวคิดคือเพื่อเติมเต็มความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน เราได้ทำการสำรวจว่าในปัจจุบันต้องการความสะดวกสบายในเรื่องใดบ้าง ดังนั้นเราจึงได้คิดค้นเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถสื่อสารแบบโต้ตอบมากมายได้ และยังมีระบบเซ็นเซอร์ในการตรวจดูว่าในบ้านของคุณนั้นปิดไฟฟ้าหรือปิดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือยัง ช่วยในการรีไซเคิลสิ่งของต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วออกมาในรูปแบบต่างๆ ในการกลับมาใช้ใหม่ ส่วนหลักการการทำงานของ HARO นะคะ โครงสร้างภายในและชิ้นส่วนป้องกันโครงสร้างทำจากโลหะผสมเล็กน้อยที่มีความทนทานสูงแต่น้ำหนักเบา HARO รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะในรูปแบบ 5G ขึ้นไป และ Wi-Fi 6E ขึ้นไป กล้องมีเซ็นเซอร์ความละเอียดสูง มีโหมดสแกนวัตถุต่างๆ และได้กำหนดเส้นทางการเคลื่อนที่ของ HARO กำหนดสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง